โอ้ยไอ้เวรนี่
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นเลย
ขึ้นมาขึ้นมา อะไร
ซ้อมไฟช็อต
ไอ้ซ้อมไว้
ช็อตจริงๆอ่ะ
ขึ้นมาขึ้นมา
ได้ป่ะ โอ้โห ว้าโอ้โหคนพ่อคนแม่คนด้วยเฮ้ย โอ้โห มึงเห็นใกล้ๆ โอ้โหเนี่ย ใหญ่ๆนี่พ่อมึงทำคนเดียวหรือว่าต้องช่วยกันทั้งหมู่บ้านเนี่ย เดี๋ยว เมื่อชาติก่อนพ่อมึงต่อยกับเป็ดวัดไผ่ลงหัวเหรอ โอ้โหเว้ย หรือว่าแม่มึงได้กระเสาไฟฟ้า มันขึ้นมาคนเดียวพวกฉันเหมือนคนแขกทั้งเจ็ด
เอางี้มานั่งคุยกันเลย นั่งคุยกันนะ มันจะได้
มานั่งคุยก่อน
มานั่งคุยกัน
แม่โมโหหลานด้วย ว้าย ขนาดมันนั่งยังไม่เท่ามัน เอางี้ดีกว่าต่างคนต่างยืนดีกว่าไอ้น้องลุกเท่ แล้วเตะการคอร่วง แล้วกัน โอ้โห ขนาดยืนบนเก้าอี้ยังไม่เท่ามัน มองหน้าทำไมนี่จมูกหรือท่อเสียสิบล้อ ฮะ ปากหรือกำมังเข้ามาเนี่ย โอ้โหหูยังกระจานดาวเทียมสงสัยได้ยินถึงเชียงใหม่ หัวกะโหลกเหรอครับแม้ใส่ข้าวสารได้ครึ่งถังฉันนะ อ่ะมองไม่พอใจเป็นไร อ่ะมองหน้าทำไม มองหน้าทำไมโอ้ หันหาคนช่วย ไม่มีใครช่วยมึงหรอกมองทำไมฮะนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละมองทำไม ฮะ มองทำไม นั่นแหละ ฟ้องฟ้อง ฟ้อง
ไอ้พวงเป็นยังไง
โอ้โหมันตบทีชายยังเก้าอี้นะ ลูกตาแทบถลนไปถลงกันไงว่าลืมไปแล้ว
ลงดูจากที่มือขึ้นนั่นแหละเอาลงลงลง
มาแล้วมาก็ดีแล้วเสียงดีๆไหนลองพูด Channel A ลองมากัน
Channel A ลำโพงด้านซ้าย Channel B ลำโพงด้านขวา ทุกบาทคุ้มค่าด้วยธานิน
โอ้เสียงมีอำนาจ
เสียงมีอำนาจงั้นโปรโมทสินค้าให้หน่อย
สินค้า
น้ำพริก
ยืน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 
เฮ้ย พูดเลยพูดได้เลยไม่ต้องลองเสียง
ท่านผู้มีเกียรติครับ
น้ำพริกน้ำพริก
น้ำพริกที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยมีเจ้าเดียวครับ น้ำพริกพันท้ายนรสิงห์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยปากไอ้ปากเสียมึงดูให้ดีก่อนดิมึงจะพูดอะไรอ่ะ
เฮ้ยผิดแล้วเฮ้ย เอาไหมเอาไหม
พูดดีๆดิ
เอาไหมเอาไหม
ชื่ออะไรอ่ะจำให้แม่นมองหน้าก่อน
โอ้ ล้อเล่น
เออ ดังๆประกาศดังๆ
ท่านผู้มีเกียรติครับ จริงๆแล้วน้ำพริกที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยมีเจ้าเดียวจริงๆเลยครับท่านผู้มีเกียรติ น้ำพริกแม่ประนอม
โอ้ เดี๋ยวก็ไม่ต้องรู้จักกัน
บอกไปบอกน้ำพริกตะย่องนี่เจอที่ไหนช่วยซื้อด้วยเนอะพี่เนอะเจอปุ๊บซื้อได้เลยเชื่อผมเหอะเขาขาย
ใครจะวางไว้เกะกะร้านเขา
ตอนนี้มีที่บิ๊กซีทุกสาขาทั่วประเทศ เดอะมอลล์ทุกสาขาฟู้ดแลนด์ซูเปอร์มาร์เก็ตทุกสาขาสหฟาร์มเลมอนฟาร์มโกลเด้นเพจทุกสาขาแล้วก็กำลังจะขยายตลาดต่อไปเจอที่ไหนซื้อที่นั่นเดี๋ยวโปรโมทหน่อยโปรโมท
โปรโมท
โปรโมทน้ำพริกหน่อย
ยังไง
ทำสัญลักษณ์ด้วย
อ๋อได้
เอ้ยนี่ของคาราบาวแดงของพี่แอนครับคาราบาวแดงคาราบาวแดงนี่อย่างนี้แต่น้ำพริกตะยงไม่ใช่อย่างนี้
เอาเหรอ
ยังไง
ทำไง
พี่แอนเขาบอกว่าเฮ้ยวันนั้นเจอที่รายการ
บันไดสู่ดาว
บันไดสู่ดาวเจอเขาบอกของพี่สัญลักษณ์อย่างนี้ ของโย่งพี่ยังแล้วบอกยังแกต้องทำอย่างนี้
อ๋องี้เหรอ
พี่แอนเขาบอกมา
อ๋อ
แล้วมีเพลงด้วยมีเพลงด้วย
มีเพลงด้วย
ช่วยร้องช่วยร้อง
ได้โอเค
ช่วยเป็นคอรัสเนี่ย
ดนตรีมา
ขอรับ
ตามมือตามจากมือคนไทยตามมือตามจากมือคนไทยน้ำพริกตาโย น้ำพริกตาโย อร่อยถูกปากคนไทย น้ำพริกตาโยถูกใจ น้ำพริกคนไทยคนทำน้ำพริกตาโย
อร่อยถูกใจพวกเรา
ทำไมไม่เอาไว้กินเอง
โอ้โหร้องสักพริกตายไปแล้ว
คอรัสเนี่ย
เขา
ขอละ
เดี๋ยวมีรายการต่อไปอีกมาแล้ว
เอารายการต่อไป
ตอนนี้
ครับผม ตลกอีกสองคณะ
น้ องอะไรนะน้องอะไรมานะ
ใครวะเนี่ย
น้อง
ชื่ออะไรนะ
มะขวิด
มาปิด
สัญญาเหรอ
ตอนยากเลย
เชิญพิธีกรครับ
ชมพู่น้องชมพู่มาแล้วนะครับแล้วก็ หลายๆท่านจากทีมงานก่อนบ่ายคลายเครียดก็มาแล้ว
ครับ
ครับ
อ้าวแบ่งเวลากันขอบคุณทุกท่านพวกเราทีมงานโย่งเชิญยิ้มไปกันก่อนขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณกับเสียงปรบมือนะครับ กับทีมงานของโย่งเชิญยิ้มนะครับ ก็ผ่านไปเป็นทีมงานตลกคณะแรกที่ผ่านสายตาของท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
ยังมีอีกสองคณะนะ
อ๋อยังมีอีกสองคณะแต่ว่าสองคณะก็เลยถ้ารวมๆแล้วมันก็หลายคณะเหมือนกัน
หลายๆเหมือนกันฮะ
นะฮะ
คนเนี่ย
ก็แล้วมันใจสอว่าตาย
ฮะ
มีผัวแค่4 คนตายนั่นไอ้คนถือแซกนั่นเงยหน้าหน่อย แม่มันมีผัว12 คน ไม่ตาย
นั่นไง
แต่ผมร่วงหมดหัว เยี่ยวกระปิดกระปลอยไงไม่รู้
แหมไก่มึงดูอะไรมึงเนี่ย ไก่จ๋าไก่จ๋า
กระจายครับ
ไก่จ๋า ไก่จ๋าฮะ
ขอโทษนะ ในวัดในวาเนี่ยเขาทำเสียงหมาได้ไหมครับ
นี่มึงทำไมไม่ถามสักทีเดียวเลยล่ะก่อนจะร้องเพลงเนี่ย
ไม่ผมเพิ่งนึกได้ครับผมไม่
แล้วมึงให้นักร้อง
รู้
ระดับเนี้ยมาร้องไอ้มาทำเสียงหมา
ถ้าเกิดโหยหวนหมาหอนได้เสียงก็จะเพราะนะครับ
ไม่อยากจะบอกความจริงเนี่ยเขาทำในเรื่องนางนาค
เอารู้จักกับแม่นาค
เสียงหมา
แม่นาคพระโขนงอะนะ
เอารู้จัก
อ้าวแล้วเขารู้ว่าแม่นาคเป็นอะไรตาย
แม่นาคเป็นอะไรตาย
ท้อง
อ้าวท้องเกี่ยวกับท้องไหม
ตายท้องกลมรู้จริงแล้วผัวแม่นาคชื่ออะไร
เลียม
เลียม
มึงไปดูม้วนไหนมาเนี่ย
แม่นาคไปท้อง
เคยฟังไหมทำในหนังเลยแม่นาคทำ
ไหนทำเสียงหมา เสียงหมาไหนขอรบกวนนิดนึงครับ
เอา โอ้โหกลัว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 โอ้ยน่ากลัวจริงอ่ะ
อุ้ยขนลุกเลยครับพี่
กลัว
ขนลุกเลยครับกลัวมากเลยครับ
กลัวเสียง
ครับ
ธรรมดามึงต้องบอกปวดท้องเยี่ยวไม่ใช่เหรอ
ผมไปเยี่ยวแล้ว
อ้าวดูสิเวน
นี่แล้วอย่างเสียงไก่เขาได้ไหมครับ
โอ้ยสบายมากเอ๊ะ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  สูงสูงเนี่ยเอ๊ะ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 
ไก่อะไร
ไก่อะไรเนี่ยแอกเนี่ย
ปีปูครับ
ไก่ปีปูไอ้สัส
ไก่ระยำแล้วไง
เดี๋ยวมันถีบตกเวทีเวรไก่ปีปู
ไม่เอา หยาบคาย เสียงเป็ดได้ไหมครับเสียงเป็ด
ได้
ไหน
ครับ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 
โอ้
เป็นไงเหมือนทุกอย่าง
เหมือนครับอย่างเสียงแมวได้ไหม
แมวหาว
โอ้ ทำได้ไหมกระทั่งแมวหาว
เขาดินเนี่ยต้องจ้างเขาไปเวลาสัตว์หลับเนี่ยมันต้องไปคอยทำเสียงหมดทุกอย่าง
อ๋อหลอกคนดูด้วย
อ้าว
แล้วอย่าง เสียงแพะได้ไหมครับเสียงแพะ
แพะแพะ
แม่
แพะใช่ไหม
เสียงปูได้ไหม
ไอ้สัตว์
ปูไหน
แม่หัวเราะเยาะกูเชีย
เอาตีตาปิดไปข้างเลย เสียงปูไหนเนี่ย
ปูวัน
ปูกนกวันอ๋อปูกนกวันนี่เมียใครอะ
ไม่เหรอ
ไอ้
นู่น
เอาก็มึงเสือกถามไงเรา
ไม่อ่ะ
แต่อายุเนี่ยผมรู้แล้วเพราะว่าดูในเวทีไทยรายการช่อง 9เขา44 ปี 43
14 ปี
แล้วเขามีเมียหรือยังครับ
มีเมียยัง
ไม่มีครับ
ไม่มี
บวชหรือยังฮะ
บวชหรือยัง
บวชแล้วครับ
บวชแล้วครับ
ตอนบวชนี้ใช้พระกี่องค์
สี่ครับ
ครับ มาบวชหน้าศพนะ
เอาได้ข่าวว่าเขาบวชปุ๊บเขาก็ชวนเจ้าอาวาสสึกเลย
เขาบวชหน้าไฟ
เอ๊ะแล้วเขาชอบผู้หญิง หรือชอบผู้ชายครับ
ชอบผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้หญิง
ขาวหรือ
ชอบผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
อ้าวเฮ้ยเอาไง
ได้สองอย่างเลยนะ
อะไร
ยังไงแน่วะชอบผู้หญิงจริงหรือเปล่า
ชอบ
ละชอบดำหรือขาว
ชอบดำหรือขาว
ขาว
ชอบขาวหรือดำ
ดำ
ไอ้เวรนี่ก็อยู่กันร่องกันลอยแล้วชอบผู้หญิงผมยาวหรือผมสั้น
สั้น
ชอบผู้หญิงผมสั้นผมยาว
ครึ่ง
ชอบผู้หญิงผมสั้นหรือผมยาวย
าว
ชอบผู้หญิงนี่ผมกี่เส้น
สี่
ถอนออกให้หมดเลย
ตายสี่
อย่างไรฟัง
ไก่จ๋า
ไก่จ๋า
ขอโทษครับ
อะไรอีกวะ
ในเมื่อเขาชอบผู้หญิงนี่ถ้าเกิดเขาได้เนี่ยเขาจะพาผู้หญิงนี้ไปไหนครับ
ถ้าได้ผู้หญิงเรามาฟังความคิดคนแบบนี้กันนะสมองเขาถ้าได้ผู้หญิงได้สาวที่บ้านโป่งไปเป็นแฟนจะพาเขาไปไหน
อ้าวแดง
โรงแรม
โอ้ยไปโรงแรม
ไปถึงโรงแรมไม่ทำไง
นอน
แล้วทำอะไรต่อ
ถอ
ถอดแล้วทำไงต่อเห็นไหม
หลับ
ถอดน้ำหอกอะไรวะ
มันหลับเอาเชิงประเดี๋ยวก็ตื่น ตื่น
แหมมึงยังจะรออีกเหรอเนี่ย
ลองถามไม่ตื่นไหม
แล้วตื่นไหม ตื่นแล้วป่ะ
อ่ะไม่ตื่นแล้วมั้ง
ฮะ
ตื่นครับ
พาผู้หญิงไปแล้วมันตื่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 น
เฮ้ย แค่คนเดียวก็งงไปหาจะเป็นสองคนอีก
นี่ใครยักคิ้วเป็นเนี่ย
ผมยักคิ้วได้ครับ
เพราะว่าเพลงไก่จ๋าเนี่ยออกหลังจากอัลบั้มชุดแรกที่เขายังทำไม่แล้วแต่ยังไม่ได้ออก
อ๋อคือเขาจะเอาเพลงนี้ออก
เพราะว่า music เขาต้องเล่นเองแต่เขายักคิ้วไม่เป็นไอ้เพลงหนาวจะตายอยู่แล้ว
โอ้เพลงนี้ผมพอยักได้ด้วย
เพราะนี่มันจะใกล้หน้าหนาวแล้วเนี่ย
เดี๋ยวผมจะร้องให้เขาดูให้เป็นตัวอย่างนะ
ไหนดู
หนาวจะตายอยู่แล้วน้องแก้วใหญ่ไม่เห็นใจบ้าง
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
ชอบ
ช่วยหน่อยได้ไหม
โอ้ยไม่ยากเลยครับถ้าเกิดคนเรานี่ถ้ายังยักคิ้วไม่เป็นนี่มันต้องมีวิธีช่วยก่อน
ทำยังไงครับ
นิ้วตัวเองนะครับเนี่ยทำอย่างเงี้ยครับ นี่
แล้วพอปล่อยแล้วก็ทำเองเป็นเลยเหรอ
ประมาณ2 วันเป็นเองเลย
แล้วไหนลอง
หนาวจะตายทำปากร้องเลยทำปากร้อง
ลองด้วย
หนาวจะตายอยู่แล้ว
เดี๋ยวเอามันต้องตะกี้คูณ2คิ้วนี่
2 คิ้วต้องอีกคนช่วย
งั้นผมช่วยได้ฮะ
สองแจ็ค2 คิ้วเลยนะครับ
ถ้าได้อันนี้ก็ออกเลยอัลบั้มพวกคุณเล่นหมดเลยแล้วเล่นมิวสิกหมดเลย
โอ้ยได้ตังค์อีกแล้วพวกเรา
คนละ500,000
โอ้โหเป็นเงินสดๆใจเลย
พินิซิลินคนละเม็ดคนละเม็ด
อ้าวยังขำอีก หนาวจะตายอยู่แล้วแก้วใจไม่เห็นใจ
ยอดยอด
พี่หน่อยน้องเห็นใจพี่บ้างเถิดแม่คุณ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหนาวจะตายอยู่แล้ว
เยี่ยมมาก
โอ้ยโอ้ย
มึงทำแล้วนักร้องกูตาแหกเลยเว้ย
ผมว่ามันก็เท่ดีนะครับเนี่ยคิ้วนักร้องแบบนี้ครับ
โอ้อย่างนี้ได้เหรอ
ก็
เอาคุยมาดีกว่าเขาจะมาโชว์คุยที่นี่ เป่าได้
ใครจะเป่าคุย
นี่แหละครับว่าไอ้ขวัญคนแรกของประเทศไทยนะเนี่ย
อ๋อแล้วทำไมไอ้ขวัญนั้นเขาสรพงษ์นี่ก็หุ่นไม่ได้ยังกับคนขายเกี๊ยว
นี่ก่อนสรพงษ์อีก
ไอ้เนี่ยนะ
อ้าว
อ้าวแล้วพระเอกก็ต้องหล่อสิ
หล่อทีนี้สาวๆติดเยอะไปไหนไม่ค่อยได้เลยไม่ค่อยสะดวกก็เลยไปทำหน้าเนี่ย
อ๋อ
อะไรไม่สำคัญนะพี่มันจะดึงให้ถึงคอมันหรือไงเนี่ย
เกิดชาติหน้า
นี่แสดงว่าเขาเล่นหนังมาเยอะแล้วสิครับ
เอาไว้เยอะเลยครับเล่นหนัง
ไม่น่าละครับเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 8เส้นเลยครับหนัง
โน่น ไอ้หนังกระติกเดี๋ยวมันยิงมึงหรอก
เกิดชาติหน้าคงไม่เป็นเกงในสายยันนะ
ทำไม
แม่มันดึงทีเดียวนะหัวเป็นหัวระเบิดแล้วคอหลุดเลย
จะเรียนให้พี่น้องชาวบ้านโป่งได้ทราบว่าพรสวรรค์ของเขาจริงๆที่เป่าขลุ่ยได้ไม่งั้นผมไม่เอาขลุ่ยมาให้เขาเป่าแล้วครับ
จริงเหรอ
ถ้าเป่าเพลงเศร้านี่เศร้าจริงๆครับท่านผู้มีเกียรติแล้วเคยประชันกันมาแล้วนะครับได้โล่ทองคำจากอาจารย์ใหญ่โรงเรียนสอนคนหูหนวกให้โล่ทองคำมา
คนหูหนวกเขาฟังรู้เรื่องเหรอให้มาได้ไง
เขาดูลีลามันว่ามันต้องเป่าเศร้าแน่
อ๋อใช้ลีลาดู
ไหนลองแล้วไม่ได้ใช้ปากเป่าอย่างเดียวใช้จมูกใช้หูใช้ตาเป่าหมดเลย
โอ้แค่นี้จะเป็นคุยผมนี่เอาท้ายทอยเป่าเลยครับ
เป่าไง
เฮ้ย
จะดูไหม
จะเป่าเลยมั้ย
พี่เพชรท้ายทอยมีรูไหม
ไม่มี
อ๋อต้องรอให้มีรูก่อนถึงจะเป่าได้
เฮ้ยใครมีตะปูไปจะเจาะให้มา
เดี๋ยวเอาเป่าเพลงเศร้าให้เขาฟัง เศร้า อีเหลี่ยม มึงกลับมาทำไม โถเศร้า โซเศร้า
โอ้เจ้า
โอ้เศร้าจริงๆโอ้เศร้ามาก
โอ้เจ้า
เอาจมูก โอ้ย
ของตัวเองแท้
อ๋อที่เศร้านี่ไม่ใช่คนดูมันเศร้าเองเหรอ
เอามันเศร้าเอง
เวรจริงๆ
เป่าได้แค่นี้ทำเป็นมาคุย
เอาทำไม
ของ